ถ้าคุณนึกถึงญี่ปุ่น ภาพแรกที่โผล่ในหัวคืออะไร รถไฟมาตรงเวลาเป๊ะ คนโค้งให้กันเหมือนสปริงติดหลัง ร้านสะอาดจนคิดว่าถ้าทำข้าวหล่นพื้นแล้วยังหยิบกินได้ แล้วเด็กนักเรียนเดินเรียงแถวเหมือนโดนโปรแกรมมา ประเทศนี้ดูสุภาพ เรียบร้อย น่ารัก เหมือนโลกที่ใครๆ ก็ไม่ตะโกน ไม่แซงคิว และไม่กวนตีนกัน แต่พอหันไปดูอีกด้าน เฮ้ย ญี่ปุ่นคือโรงงานผลิตหนัง AV อันดับต้นๆ ของโลก คำถามคือ มึงไปสุดได้ยังไงวะ จากประเทศที่ขอโทษแม้กระทั่งตอนคนอื่นเดินชน กลายเป็นประเทศที่ส่งออกคอนเทนต์ผู้ใหญ่เป็นล่ำเป็นสัน คำตอบสั้นๆ คือ เพราะญี่ปุ่นมันเก็บกดเก่งชิบหาย สังคมญี่ปุ่นถูกออกแบบให้ควบคุมตัวเองตั้งแต่เด็ก อย่าส่งเสียงดัง อย่าแสดงออก อย่าทำตัวแตกต่าง อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน อารมณ์คือของส่วนตัว อย่าเอามาเปื้อนพื้นที่สาธารณะ ฟังดูดีใช่ไหม แต่พอทุกคนต้องเป็นมนุษย์เวอร์ชั่นสุภาพ 24 ชั่วโมง มันก็ต้องมีที่ระบาย เหมือนหม้ออัดแรงดัน ถ้าไม่ปล่อยไอน้ำออกบ้าง เดี๋ยวระเบิด AV ของญี่ปุ่นเลยทำหน้าที่เหมือนห้องลับของสังคม ด้านหน้าคือซามูไร มีวินัย ด้านหลังคือความแฟนตาซี ความอยากรู้อยากลอง ความเพ้อฝันที่พูดกับใครไม่ได้ และอย่าคิดว่าเรื่องนี้มันเกิดมั่วๆ ญี่ปุ่นทำอะไรไม่เคยมั่ว แม้แต่เรื่องใต้เตียง อุตสาหกรรม AV ญี่ปุ่นมันถูกทำเป็นระบบ มีสตูดิโอ มีสัญญา มีการจัดจำหน่าย มีตลาดภายในและต่างประเทศ มีเรตติ้ง มีหมวดหมู่ มีมาตรฐานแบบญี่ปุ่นแท้ๆ มันไม่ใช่เรื่องลามกบ้านๆ แต่มันคือธุรกิจบันเทิงเต็มรูปแบบ แบบที่ประเทศนี้ถนัด อีกเรื่องที่โคตรญี่ปุ่นคือ ภาพลักษณ์ภายนอกต้องสะอาด สิ่งที่ไม่เหมาะสมให้ไปอยู่ในที่ของมัน สังคมญี่ปุ่นแยกชีวิตจริงออกจากพื้นที่แฟนตาซีชัดมาก กลางวันคือพนักงานบริษัทที่โค้งจนหลังแทบหัก กลางคืนคือคนธรรมดาที่อยากหลุดจากกรอบบ้าง AV เลยไม่ใช่เรื่องแหกคอกในสายตาคนญี่ปุ่น แต่มันคือของที่รู้กัน แต่ไม่พูดต่อหน้าพ่อแม่ เหมือนทุกบ้านรู้ว่ามีเหล้าซ่อนอยู่ แต่ไม่มีใครเอามาวางบนหิ้งพระ และอย่าลืม ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แก่ตัวเร็ว คนทำงานหนัก ความสัมพันธ์จริงจังมีต้นทุนสูง การแต่งงานคือโปรเจกต์ระดับประเทศ พอชีวิตจริงมันเหนื่อย ความบันเทิงแบบไม่ต้องผูกมัดเลยขายดี AV เลยไม่ใช่สาเหตุ แต่มันคือผลลัพธ์ของโครงสร้างสังคม สุดท้ายถามว่า ญี่ปุ่นสุภาพเรียบร้อยจริงไหม จริง แต่สุภาพไม่ได้แปลว่าไม่มีด้านมืด แค่เขาเก็บมันเรียบร้อยกว่าเรา เหมือนบ้านที่หน้าบ้านสะอาดเอี่ยม หลังบ้านคือโกดังของทุกอย่างที่ไม่อยากให้แขกเห็น และญี่ปุ่นบริหารหลังบ้านเก่งมาก